ดอกบัวบานในทิศตะวันตกณฮ่องกง ท่านชายอ้น วัชรเรศร วิวัชรวงศ์ ร่วมกับพี่น้องชาวไทย ชาวฮ่องกง ชาวนิวยอร์ก ชาวอินโดนีเซีย ชาวจีนหลายร้อยคน จัดทอดกฐินสามัคคีที่ฮ่องกง 1 ปีที่แล้ว วันที่ 27 ตุลาคม 2562 ท่านชายอ้น วัชรเรศร วิวัชรวงศ์ ได้เดินทางไปประเทศฮ่องกง เนื่องในโอกาสที่สมาคมรวมไทยในฮ่องกงได้ก่อตั้งครบ 17 ปี คณะกรรมการได้พร้อมใจให้มีพิธีทำบุญตักบาตรจำนวนพระสงฆ์ 10 รูป และพิธีทอดกฐินสามัคคี เพื่อนำปัจจัยทอดถวายให้กับวัดพุทธารามฮ่องกงซัมโปกง โดยมีท่านชายอ้น วัชรเรศร วิวัชรวงศ์ ให้เกียรติเป็นประธานในพิธี
ตอนนี้เราอยู่ที่เกาลูนนะครับ ประเทศฮ่องกง ซึ่งขณะนี้ก็เป็นขบวนแห่ทอดกฐินของพี่น้องชาวไทยในฮ่องกงนะครับ ซึ่งก็จะแห่มา ร่วมกันทำพิธีทอดกฐินณวัดพุทธารามนะครับ ซึ่งนำโดยท่านชายอ้นนะครับ จะเป็นประธานกฐินในวันนี้ เราไปดูบรรยากาศการ แห่กฐินของพี่น้องชาวไทยในฮ่องกงกันครับ
รักมันไม่เสื่อมศรัทธายังจำคำมั่นสัญญาว่าชีวานี้ยังจดจำ
ครับนี่แหละครับ ท่านเจ้าอาวาส วัด พุทธารามฮ่องกงนะครับ <laughs> แล้วก็นี่ก็เป็น <coughs> ขบวนแห่กฐินนะครับ นำโดยท่านชายอ้นนะครับ เป็นประธานกฐินในวันนี้ ท่านชายมีความรู้สึกยังไงบ้างครับ เป็นประธานในการทอด
รู้สึกชื่นใจที่ได้มาทำบุญร่วมกับคนไทยในฮ่องกงหลาย ๆ คนเลยครับ ถึงวันนี้ก็อากาศดีทุกคนก็ออกมาร่วมกันได้สบายมากเลยดีใจมากครับ
ครับ ก็นั่นแหละครับ เป็นบรรยากาศ พี่ไพรินเป็นยังไงบ้าง มีความรู้สึกยังไงบ้างได้มาร่วมทอดกฐินกับพี่น้องชาวไทย
ปลื้มค่ะปลื้มค่ะ
ฮะ
เห็นท่านมีความสุขทุกคนก็รักท่าน
อ้าว โยมมาจาก ไหน มาจาก
มาจากกรุงเทพค่ะ
กรุงเทพนะแล้ว
มาจากกรุงเทพครับ
อ๋อนะครับ มากันหลายๆส่วน อายุอินฮ่องกง
ฮ่องกง
นี่ครับ นี่ ดูบรรยากาศนะครับนี่เงินฮ่องกงนะครับ ที่จะมาทอดกฐิน นี่ครับพี่น้องชาวไทยมากันหลายร้อยคนนะครับ เพื่อที่จะมาร่วมบุญกฐินกันครับ มากันหลากหลายประเทศนะครับ บางท่านมาจากอเมริกา บางท่านมาจากประเทศไทย บางท่านก็อยู่ในฮ่องกงอยู่แล้ว นั่นนะครับ บรรยากาศของ งาน แห่กฐินนะครับ ในประเทศฮ่องกง โน่นแหละครับสุดลูกหูลูกตาเลยพี่น้องชาวไทยในฮ่องกงได้มาร่วมกัน ทำบุญในวันทอดกฐินของวัดพุทธารามฮ่องกง ครับ